มากินกุ้งดองกันจ้า ว้าวนี่ดองมาตั้งแต่เมื่อวานนะ โอ้ กุ้งดองฉ่ำๆมาแล้วจ้า อืม อืม อร่อย เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูวิธีการดองกันเลยจ้า
อยากกินต้องได้กิน กุ้งดองต้องเข้าเราจ้า วันนี้เจอกุ้งสดมากนะบอกเลย เราจะใช้วัตถุดิบเพียงไม่กี่อย่างจ้ะ
เพียงแค่เรามีซอสดองของเพียวฟู้ดเราจะสามารถ กินกุ้งดองตอนไหนก็ได้
อยากดองกุ้งขาดไม่ได้เลยจ้า คือโซดาเราจะแช่น้ำโซดาไว้ประมาณสิบนาทีนะ เพื่อให้กุ้งของเรานุ่มเด้งค่ะ นี่นะ ดูกุ้งของเรานะ โอ้ สดๆเลยจ้า คลุกเคล้าไปเลย ประมาณสิบนาทีแช่ไว้ เมื่อเราแช่กุ้งสดกับน้ำโซดาไปแล้วสิบนาทีนะ หลังจากนั้นเราก็นี่เลย ซอสสำหรับดองเพียวฟู้ดจ้า ใส่ลงไปให้ท่วมกุ้งของเราเลยค่ะ อืม หอมมากอะ่ะ เพิ่มความเป็นไทยให้กุ้งดองของเราด้วยพริกขี้หนูสวนกับกระเทียมจ้า เติมความเกาหลีเกาใจด้วยงาขาวค่ะ อืม แค่นี้ ง่ายๆ เดี๋ยวได้กิน ปิดฝา
เอาเข้าตู้เย็นแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนจ้ะ ดีมาก แซ่บ เผ็ด อร่อย อืม